สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับ วันนี้จะพาไปชมฟาร์มเลี้ยงหนูหนูพุกหรือหนูใหญ่เนี่ยนะครับ ไปที่ฟาร์มหนูพุกใหญ่ ร้อยเอ็ดฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านดงแดงตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดที่นี่จะมีการเลี้ยงหนูไว้เยอะมากนะครับมีเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายด้วยเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมนะครับว่าเริ่มต้นที่จะเลี้ยงเนี่ยจะทำฟาร์มหนูเนี่ยทำยังไงนะครับดูโรงเรือนด้วยดูบ่อเลี้ยงด้วยนะครับว่าทำยังไงสำหรับคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ มีทั้งขายเป็นหนูเนื้อนะครับแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยจะพาไปหาคุณพี่มงคลนะครับท่านเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ที่นี่เลี้ยงไปเยอะมากลุงตอมเห็นแล้วก็อยากจะถอดบทเรียนมาให้เพื่อนๆที่มีความสนใจที่อยากจะเลี้ยงนะครับเอาไปปรับปรุงไปแก้ไขให้มันเหมาะกับสมกับตัวท่านเองนะครับเดี๋ยวไปเจอกับพี่มงคลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่มงคลเนาะอยู่ฟาร์มเฮาอยู่บ้านไหนก็ครับพี่มงคล
อยู่ บ้านดงแดงตำบลดงแดงครับหมู่ที่สิบหก
บ้านดงแดงตำบลดงแดงหมู่ที่สิบหก
ครับ
อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
เหมือนครับ
มื้อนี้อยากมาขอความรู้พี่มงคลเรื่องของการเลี้ยงหนูพุกครับพาไปชมแหน่
ครับได้ครับอ่ะ
อ่ามือใหม่เริ่มต้นจังใดนะเรื่องเอาตั้งแต่โรงเรือนเลยเอา ควรที่จะใส่พื้นที่แบบใดในการเลี้ยงครับ
การเลี้ยงหนูครับก็คือควรที่ใส่พื้นที่ที่โล่งโล่งเขาก็เตรียมโล่งเตรียมโล่งแบบ เตรียมบ่อนะครับบ่อประมาณบ่อโบกบานเฮานี่แหละ
บ่อเขาใส่เป็นขนาดเท่าใดครับผม
ขนาดแปดสิบครับ
แปดสิบเส้นเนาะ
ครับสูงสี่สิบกว้างแปดสิบ
สูงสี่สิบ อ่าจัดว่างซ้อนกันเป็นสองสั้น
แม่นครับ
อ๋อ แล้วที่นี่ผมเห็นเจาะหูเขาต้องเจาะจังใดนะครับเห็ดเห็ดเพื่ออีหยังตรงรูที่เขาเจาะที่ทอมันนี่
ไอ้รูแบบแบบนี้คือเป็นเป็นเป็นระบบให้น้ำหนูอะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตายนั่นก็ระบบให้น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขามีน้ำกินตลอด
ครับ
ครับ แล้วเจาะทออีกอย่างแน่ครับทอสี
อันนี้คือคือท่อน้ำทิ้งอันนี้คือท่อน้ำน้ำหนู
ฟาด อ๋อ ครับ
อืม
ก็จะมีสองทอตรงนี้
ครับ
ครับ
เวลาเขาไปธุระหรือไปหยังนี่หนูมันสิบ่ได้
อดน้ำ
ครับแม่นเขาก็บ่ได้ไปเสียเวลาไปตักใส่นั่นตลอดเขาตักใส่ที่เดียวเลยครับ
อ๋อ ให้ดูตรงพื้นบ่อนิดนึงนะครับตรงพื้นบ่อเนี่ยจะรองด้วยแกลบครับก็เป็นแกลบดิบทั่วไปที่เราหาได้เนี่ยนะครับเอามาวางเพื่อที่จะดูดซับความชื้นตรงนี้แล้วก็ตรงแอ่งที่ให้น้ำเมื่อต่อท่อเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นเป็นแบบเหมือนกับว่าหัวให้น้ำที่เป็น nipple นะครับตรงนี้วางอยู่โดยที่จะทำแอ่งเล็กๆให้เขาตรงนี้เหมือนกับว่าเราปาดท่อ ท่อใยหินเอามาวาง แล้วก็ทำเป็นก้นแอ่งให้มันลึกลงไป เพื่อที่ว่าเวลาน้ำหยดเขาก็จะลงไปข้างล่างแล้วต่อท่อน้ำทิ้งออกไปข้างนอก ที่เห็นท่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับ อันนี้ก็คือท่อน้ำทิ้งที่จะเดรนออกมา ท่อน้ำกินก็ให้ตรงนี้เหมือนกันครับ
ผ้ามา นี่ครับ
ครับ
อันนี้ให้
น้ำผสมอย่างแน่ครับในนี้
นี่มันจะมีผสมน้ำยาพวกว่า ให้บ่ให้หนูป่วยหรือว่าบ่ให้หนูเป็นติดโรคเขาเขาต้องให้น้ำเนี่ยต้องให้ให้ให้เขาได้กินน้ำที่สะอาดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ที่เห็นสีชมพูนี่คือน้ำ
อันนี้มันเป็นผสมน้ำยาน้ำยาลงให้ผสมน้ำให้หนูให้หนูกินนะสุขภาพเขาจะแข็งแรงดี
เป็นพวกวิตามินบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ มันซื้ออย่างเขาเขาไปซื้ออยู่ร้านทั่วไปเขามีขายบ่
มีครับร้านขายไอ้พวก พวกไอ้
อาหารสัตว์
อาหารสัตว์นี่เพิ่นเข้าไปถามไปแนะนำเขาว่า
บอกว่าวิตามินให้หนู
ครับน้ำน้ำนี่ก็ได้ครับ น้ำนี่
อ๋อเป็น อี เอ็มก็ได้
ครับอี เอ็ม ก็ได้ผสม
ครับ ผสม อี เอ็ม ก็ได้ให้เขา
ครับ อันนี้อันนี้ผมที่ฟาร์มนี่ที่ใส่ตัวนี้ถังนี่ประมาณ
ทั้งนี้
ยี่สิบลิตรเนาะสมมติว่า
ครับยี่สิบ ลิตร
ยี่สิบลิตรเขาก็ใส่ประมาณสัก
ฝา
สองสองฝาหรือฝาครึ่งอันนี้ประมาณนี้ครับ
สองฝา ครับครับ ประมาณนี้
ครับ
ให้เขาเลย แล้วก็ต่อทอสายยางลงไป แม่นบ่ครับ
นั่นครับเดี๋ยวระบบของเขานี่ก็สิ ก็สิน้ำสิไหลไปตามสายเองครับถ้าหนูดูดกิน
ครับ
ปุ๊บอันนี้มันก็สิลดลงเรื่อยลงเรื่อยเขาต้องสังเกตตัวนี้ครับ
อาหารหลักๆที่เฮาให้คือหยังครับ
อาหารหลักก็มีอาหารหลักที่สุดคือข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกเนาะ
ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพด กับพวกหญ้านะครับหญ้าเนเปียหญ้าขนเนี่ย
เฮาให้มื้อละจักครั้งหรืออาทิตย์ละจักครั้ง
สมมติว่าข้าวเปลือกเนาะ
ครับ
ข้าวเปลือกนี่ก็ให้คือคือคืออาหารหลักคือข้าวเปลือกแต่ว่าอาทิตย์สักอาทิตย์นึงเขาก็ให้
ครับ
เป็นพวก หญ้าผัดเปลี่ยนกันไปนะครับแล้วก็มีหัวอาหาร
ครับ ครับ
ข้าวโพด
เดี๋ยวพาผมไปเบิ่งแหน่ว่าเฮาเอาไว้จั่งใดแหน่
ได้ครับ พอพันมาเขาก็เขาเตรียมบ่อไว้แล้วนะครับเขาเตรียมบ่อไว้แล้วเขาก็
ครับผม
เขาก็เอาเอาลงบ่อแบบนี้ครับบ่อที่เขาเขาเตรียมไว้เนี่ยต่อระบบน้ำระบบ
ครับ
น้ำเสีย
ครับ
น้ำเสียนี่ต้องต้องต้องนั่นนะครับต้องเตรียมไว้ด้วยกัน
อ๋อ
เพราะว่าหนูเขาจะชอบเล่นน้ำ
บ่ครับ
นานาห้อนนานันบ้านเขาเนี่ยมัน
ครับ
มันบ่อสิบ่ได้บ่ได้แฉะครับคันแฉะ
ผมขอเบิ่งตรงหม่องน้ำแหน่เฮาให้เฮาปล่อยมาจั่งใดน้ำน้ำที่เฮาจะลงมาให้เขากินเขาเล่น
ครับเดี๋ยวผมเปิด
ครับ
เปิดตัวนี้เบิ่งบ่อนี่สิ บ่ทันได้ทำความสะอาดที่นั่นแน่หนูหนูหน่อยนี่นะครับหนูเขาเขาสิสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยเขาสิกดตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
เขาสิเคลียร์กดอยู่ที่น้ำมันก็สิพุ่งออกพุ่งออกมันก็เด่นเขานี่
อ๋อ ครับ ครับ
การเตรียมบ่อก็คือเตรียมแบบนี้ครับ
ครับ
เอาปูนใส่แล้วก็เจาะบ่อน้ำคือน้ำทิ้งตรงนี้
ครับ
พอหนูกินปุ๊บน้ำเขาก็สิไหลออกออกระบายโดยที่บ่อนี่สิบ่เปียก
อ๋อ ครับ น้ำเสียนี่คือเอาตรงก้นก้นบ่อตรงแอ่งตรงหั้นแม่นบ่ครับ ให้เราระบายออกมานี่
ครับ แม่นครับ ช่วงที่หนูกดแล้วมันสิไหล เขาสิไหล น้ำเขาสิไหลลงท่อนี่แหละ
ครับ
ไปลง
เราต้องเฮ็ดเป็นระดับน้ำเลยบ่ครับหรือจั่งใดตอนเราวางท่อ
ต้องเฮ็ดเป็นระดับน้ำ บ่ซั้นน้ำสิบ่ไหลอะครับ
อ๋อ มันสิออกไปทางพู้นแม่นบ่ทางปลายพู้นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นฝาแบ่งเรามาเฮ็ดเป็นวงกลมเนาะครับแม่นบ่
เป็น
เอาแผ่นยิปซัมมาเฮ็ดเป็นฝาปิด
ครับ
ครับ
จริงๆอะ เรา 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 เราผ่าครึ่งก็ดี ก็ดีคือกัน เพราะว่าเวลาเราเปิดจั่งซี้นี่
ครับ
เวลาหนูมันคลอดมันหยังนี่
ครับ
คันเราเปิดเสียงมันอาจสิดังคล้ายคล้ายที่ผมแผ่นนั้นผมลองเบิ่งมัน ผมบ่ผ่า เวลายกมันยกยาก
ครับ อ๋อ
บาง บางทีเราเปิดจั่งซี้มันสิเปิดง่ายอะครับ
ครับ แบบนี้ก็จะบ่รบกวนเขาหลายนำเนาะแค่เราเปิดแค่ให้อาหารเขา
แม่นครับ มื้อหนึ่งให้อาหารรอบเดียวครับ
อืม ครับ
ก็ให้ตอนประมาณหกโมงแลง
ครับ
ทุ่มหนึ่ง หกโมงแลง ส่วนมากที่ฟาร์มผม ผมให้หกโมงแลงห้าโมง
ให้ช่วงแลงวันเถาะเพราะว่าเขาสิออกหากินตอนแลงบ่
ครับช่วงแลง แม่นครับ
ครับ กลางวันจะนอน
กลางวันนี่ถ้าเราบ่มีหยังเราก็ปล่อยเขาพักผ่อนไป
ครับ
เออถ้า
อืม
ถ้าหนู คันบางทีเสียงรบกวนหรือว่าคนมารบกวนจั่งซี้นี่ หนูบ่ได้รับ
ครับ
หนูมันสิ มันสิโตช้า มันใหญ่ช้า
ครับ ถ้าเขาเครียดเขาก็จะโตช้า
ครับ
ถ้าเขาได้นอนเขาก็โตเร็ว
ครับ นอนก็คือเราให้อาหารตอนแลง
<chuckles>
ยามมื้อเช้าเราก็บ่ได้สนใจอิหยัง เราก็ไปทำงานของเราไป
ครับ
เรามีงานเราก็ไปทำงาน
อ๋อ
เลิกงานมาปึ๊บเราก็ให้อาหารมาดูแล
มาดูแลครับแค่นั้นบั่นเถาะ
มาเบิ่งน้ำ เบิ่งระบบนี่ครับ
ครับบ่ได้ยุ่งยาก
คือ เออ อันนี้คือถ้าเป็นระบบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับอัตโนมัติร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ
เราสามารถมันไปได้ได้สะดวกอะครับ
สำบาย ครับ คล้ายๆกับว่าเป็นวาล์วนมหนูแบบนี้บ่เราเอิ้นแบบนั้นบ่ครับวาล์วนมหนูตรงนี้
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
เขาก็สิมากินเองเหมือนกับมามาดูดนมจากเต้าของแม่ประมาณนั้นครับ
ครับ ครับแม่นครับ คือถ้าเขาได้กินเที่ยหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ชินแม่นบ่
เดี๋ยวเขาก็ชินเองทีนี้
ครับ อืมเอาสมมุติว่าเราได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วเนาะเราใส่เอ่อประมาณเท่าใดต่อต่อท่อหนึ่งพ่อแม่พันธุ์นี่ที่เราปล่อยลงไป
ครับ ครับ ที่ ที่ ที่ฟาร์มของผมเนี่ย ผมสิเลี้ยงสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งก็คือว่า
สองต่อหนึ่งหมายความว่า
ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
เมียสองตัวผู้หนึ่ง
ครับ
ครับ ปล่อยไว้เลย
ปล่อยไว้พอ พอมันเขาสิผสมพันธุ์ของเขาเองอะครับ โดยธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
เขาสิตั้งท้อง ตั้งท้อง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าวันคลอด
ยี่ แล้วก็คลอด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าวันนี่คือช่วงตั้งท้องตั้งครรภ์ครับพอเขาคลอดเขาสังเกตว่ามันมีจังไดเขาจังฮู้ว่ามันคลอดแล้ว
ครับ ช่วงที่ท้องอยู่นี่เราสามารถเราให้อาหารเนี่ยเราเช็คเบิ่งหนูนำก็ได้ว่า
อ๋อ
ท้องเขานี่ถ้าหนูท้องใกล้คลอดนี่นมนี่มันจะขึ้นเม็ดข้าวสารนะครับที่เป็นใสๆสังเกตง่ายครับ
ครับ อ๋อ เห็นเต้านมเป็นเม็ดข้าวสารชัดขึ้นมาวันเถาะแสดงว่าเขาตั้งท้อง
ครับ ครับ ครับครับท้องเราสิอ้วน หนูอ้วนกับหนูตั้งท้องมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าเราต้องสังเกตนม
สังเกตนม
ตัวนี้ครับ
ครับ แล้วช่วง
สำหรับผู้ที่เขาเลี้ยงใหม่
อ๋อ ช่วงตั้งท้องนี่เขาเอาตัวผู้ไว้นำกันบ่หรือว่าตัว
อยู่นำกันเลยครับอยู่นำกันเลยก็ได้
อ๋ออยู่นำกันเลยพ่อแม่ก็อยู่นำกัน
ครับที่ฟาร์มผมนี่ผมสิเลี้ยงแบบแบบเลี้ยงดูอยู่นำกันตลอดบ่ได้แยกคลอดบ่ได้หยังครับครับ
อ๋อ บ่ได้แยกคลอดครับ ที่นี่พอครบตั้งท้องยี่สิบเอ็ดวันเนาะแล้วเขาคลอด โดนปานไหนเขาจังเอาพ่อแม่เขาออกเอาลูกออกไปขุน
อ๋อประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งหนึ่งเดือนนี่เขายังอยู่กับแม่อยู่แม่นบ่
ครับต้องให้ต้อง
ช่วงช่วงคลอด
ช่วงนี้ต้องให้กินนมแม่ก่อนช่วงนี้พ่อพ่อพ่อครบเดือนปุ๊บก็ก็แยกออกมาเขาก็ให้หัวอาหารเอามาขุนจากเอ้หัวอาหารจากนั่นเขากินข้าวเปลือกยังบ่ทันนั่นดอกแต่ว่าเขาเอาหัวอาหารเม็ดน้อยๆ
ครับ ครับ เป็นหัวอาหารหยังครับ
ที่ฟาร์มผมใส่หัวอาหารหมูอะครับ
อ๋อเป็นหัวอาหารหมูน้อยแม่นบ่
ครับหมูน้อยมันสิมีเบอร์มีหยังอยู่
ครับเป็นขนาดเล็กให้ตัวลูกกินวันเถาะ
ครับขนาดเล็ก เอ่อ
ครับ
ที่ร้านอาหารสัตว์เพิ่นเฮาไปบอกเพิ่นสิเพิ่นก็สิแนะนำเฮาเอง
ครับ
เฮาเอาเม็ดเม็ดเม็ดน้อย
อืม ที่นี่ผมขอเบิ่งแหน่ว่าหม่องใดที่เฮาขุนไว้แล้วมีบ่หม่องที่เฮาเตรียมแยกมาขุน
มี ครับเดี๋ยวผมสิพาไปมันมันมีมีอยู่หลายหลายหลายรุ่น
ครับตัวใหญ่ๆอ๋อตัวใหญ่ตัวนั้นคือตัวผู้ครับตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
ทุกเดือนต้องต้องทำอะครับ
ทุกเดือนต้องได้ต้องได้เปลี่ยนต้องทำความสะอาดครับ
ถ้าบ่สะอาดนี่ตัวเขาสะอาดหนูเหม็นสาบนี่มันสิน้อยเพราะว่าหนูมันสิสะอาด
อ๋อ ครับถ้าเขาอยู่แบบนี้กินจะบ่แห้ง
กลิ่นสิบ่แรง ครับลูกออกมานี่บ่ทันพอแยกมันสิอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋ออันนี้คือลูกแม่กับลูกอยู่นำกันแล้วในคอกนี้
ครับนี่แหละค่ะเราปล่อยแบบนี้เขาก็สิเลี้ยงลูกช่วยกันแบบนี้แหละ
ครับ ครับเลี้ยงลูกซอยกันเลยนี่เห็นข้าวโพดเป็นเอามาให้ก็มี
ครับ
ครับอยู่นำกันจั่งซี้ลูกก็กินนมแม่อยู่วันเถาะ
ครับ
บ่ทันได้หย่านมช่วงนี้ถ้าแปรรูปเขาเจ้าขายตัวละเท่าใดบุครับถ้าเราแปรรูปเป็นโตเอาไปปิ้ง
เป็นเป็นหนูเนื้อไปจั่งซี้บ่ครับ
หนูนาครับแม่น
ที่ฟาร์มผมผมขายสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งกิโล
กิโลละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับอืมแต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้ครับบอกได้บ่หรือว่าเราต้องติดต่อ
บอกได้ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ผมขาย
จั่งใด
คู่ละแปดร้อย
คู่ละแปดร้อยเนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับคู่หนึ่งวันเถาะแต่ว่าปกติเราต้องซื้อสามตัวเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ ถ้าเอาเป็นชุดก็ชุดละพันสองครับ
ชุดละพันสองครับอ๋อนี่เอาไปเลี้ยงแบบนี้ได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
หรือสิเอาหนูแบบหนูสามเดือนเอาไปเลี้ยงแบบเราก็ไปไปเลี้ยงแบบแล้วก็ให้มันผสมลงนำกันให้มันใหญ่อยู่นำกันนี่
ให้มันใหญ่อ๋อ ครับเอารุ่นสามเดือนก็ได้รุ่นสามเดือนนั่นมันจั่งใดราคา
แล้วก็ ครับ ก็ก็คู่ละหกร้อยต่ำ
คู่ละหกร้อย
ครับ
ครับเราแยกเพศให้พร้อมแม่นบ่
ครับแยกกัน เดี๋ยวเอาออก นี่นี่ก่อน
ครับ
ห้องนี้มืดแน่
ครับ
<laughs> เพราะว่าไม่ได้เปิดไอ้
อ๋อ
ไอ้ ฝาไว้มันอากาศมันเย็นผมก็เลยปิดบ่ให้ลมเขาหนูเขาชอบเป็นหวัดนะครับ
ครับ หนูชอบเป็นหวัด เฮาให้เขาอยู่จั่งซี้เลยวันเถาะ
แม่นครับ
ครับ ก็สิเป็นว่า กลางเว็นกลางคืน
ครับ
แบบนี้เลยบ่ต้องไต้ไฟบ่ต้องหยัง
บ่บ่ต้องครับก็เปิดแค่ว่าเปิดไฟแค่ไฟลุงหนูเปิดให้มันสว่างจักหน่อย
ครับ
ที่ ก็สิมีอีก อีกนี่บ่อหนึ่งนี่ก็เป็นบ่อขุนครับ
ครับ
มันสิ ประมาณแบบนั้นแหละแต่ว่าคนละคนละชุดกัน
ครับ ขุนนี่เฮาขุนอยู่นานปานใดมันจั่งขายได้เป็นโตเป็นโลที่เขาเจ้าสั่งเฮาไปกิน
ก็ คันผู้ผู้ผู้เลี้ยงเลี้ยงดีแบบเลี้ยงแบบใส่ใจจักหน่อยเนี่ยก็สามเดือนเนี่ย
ครับ สามเดือน
ประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่งแต่ว่าสามเดือนครึ่ง
ก็พอจับขายได้
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือตัวเมียสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเป็นแม่พันธุ์ได้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตัวตัวตัวผู้นี่ต้อง ต้อง เดือนนี่ต้องเกินกว่าประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนเสียตัวเมียต้องประมาณสี่เดือนตัวผู้ก็ต้องประมาณเจ็ดเดือนหรือหกเดือนเนี่ย
จั่งสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ จั่งสิผสมกันได้
ครับ คือถ้าหากว่า ผมสังเกตปะหนูที่ผมเอามาปล่อยใส่กันเนี่ยคันตัวเมียใหญ่กว่านี่ ตัวเมียเขาสิไล่กัดตัวผู้
อ๋อ
มันมันสิ มันสิคล้ายๆว่าแพ้ตัวตัวเมียนะครับ
ครับ ต้องให้ตัวผู้แก่กว่าอายุหลายกว่า
ครับครับอายุหลายกว่า
ครับ จั่งสิ จั่งสิคุมตัวเมียอยู่
แม่นครับ มันก็สิมี
แล้วโตที่ช่วงคลอดนี่เราบ่ควรไปรบกวนเขาแม่นบ่หรือจั่งใด
ช่วงที่คลอด ถ้าหนูคลอดปุ๊บพอได้ยินเสียงสินี่
ครับ
ถ้า ถ้าเขาไปเปิดบางที่เขาตกใจมันก็เป็นน้ำมันก็บ่เป็นทุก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 แม่ครับทุกบ่อหรอกเป็นเป็นบางแม่
ครับ ครับ อ๋อ
ส่วนมาก ส่วนมากเขาชอบกัดหลูสัญชาตญาณของสัตว์นี่
ครับ ครับ
ตกใจเนาะ
ถ้าตกใจก็คือกัดเลยบั่นเถาะ
ครับกัดเลย
ก็เป็นบางโตเนาะ
ครับ
ก็จั่งระมัดระวังเอา
ครับพอได้ผมว่าเขาเขาได้ยินเสียงลูกลูกน้อยฮ้องนี่โดยที่เขากำลังให้อาหารนี่ มื้อนั้นเขาเขาสามารถงดได้ครับให้เขาอดสักคืนนึงแล้วมื้อหลังมาเขาก็จังเอา เอา อาหารให้ครับค่อยๆเปิดเทแล้วก็
มาให้ ครับ อย่าให้เขาตกใจ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อย่างนี้ครับประมาณนี้แหละ
ครับ ก็คือจั่งนี้ผมสังเกตเห็นว่าเขาก็จะเขียน เขียนแต่ละบ่อไว้แม่นบ่เขียนป้ายบอกว่าเขาคลอดวันที่เท่าใด
ครับ คลอด
เพื่อเขาจะนับวันได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าเขาสิแยกเขาสิ
สิแยกแยกถูก
มันครับมันจะสิรู้ว่าหนูเขาสมมุติว่าพ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์อันนี้กี่เดือนจังซี่นะจะเช็คออกจริงๆต้องลงไว้แล้วครับต้องเขียนไว้คันเรื่องหลายๆนี่มันจำบ่ได้ว่าคอกนี้คอกนี้
ครับ <laughs> ทั้งหมดอยู่นี่จักบ่อครับ
อยู่นี่แปดสิบครับ
แปดสิบบ่อ ทุกทุกบ่อก็คือ ตอนนี้เราลงพ่อแม่พันธุ์ไว้หมดเลย
ครับ ทุกฟาร์มเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิไอ้สิมีหนูนี่ หนูเผือก
หนูเผือก
ครับหนูเผือก
ครับ
มันเป็นหนูพุกแหละ แต่มันเป็นเป็นหนูเผือกจะถือกันแบบนี้นะครับ
โอ้ เป็นสิริมงคลแก่ฟาร์มเพิ่นว่ะ
นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่งคลอดลูกได้ประมาณยังบ่ทันถึงเดือนนะครับ
ผมก็บ่เคยเห็นเดะหนูพุกนี่ สีขาว พวกหมู่นี้เขาดุร้ายบ่เขากัดบ่ครับ
ก็ก็ก็มีคือกัน เวลาเครียดๆสิคันคันเครียดอากาศร้อนเราไปกวนแบบเขารำคาญสินะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แบบนี้คือกันนะประประมาณประมาณหนูหนูพุกเขาก็ทำแบบคือกันนี่แหละ
เหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ มันเป็นสายพันธุ์ก็คือออกลูกมาก็เป็นขาวไปเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
ครับ
หนูเผือกตาแดงเนี่ย
ตาแดงครับ พวกนี้ราคาจะสูงแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นจั่งซี้
แม่นครับ แม่นราคาก็สิสูงขึ้นส่วนมาก
อืม เราเราจำหน่ายคือกันแม่นบ่ตัวลูกมันนี่
ตัวลูกก็ก็จำหน่ายกันอันนี้มันเป็นคอกแรก
อ๋อ
<laughs> มันเป็นคอกแรกครับ
<laughs> กำลังสิขยายเนาะพี่น้องจั่งค่อยติดตามเด้อนี่
ครับ
ถ้าหลายขึ้นเดี๋ยวไปเบิ่งในเพจ ผมถามพี่มงคลในเรื่องของโรคครับ มันมีโรคหยังที่เราต้องระมัดระวังหรือว่าให้ยาอิหยังจั่งใดบ่
ช่วงนี้หน้าหนาวมันสิมีหนูสิเป็นหวัดอะครับโรคหวัด
ครับ ครับ
โรคหวัดก็คือเราก็เราก็มีที่ฟาร์มของผมผมสิถ้าหนูตัวใดเป็นหวัดเนี่ยผมสิเอาไอ้ยายาไอ้ที่ฟรีแบบเป็นน้ำอะครับเป็นน้ำเนี่ยผสม
ครับ ครับ
ผสมลงนี่
อ๋อ ผสมลงในถังน้ำเขา แล้วก็ปล่อยไปในระบบช่วงนี้
ครับ
ช่วงหน้าหนาวนี่ว่าซั่นเถาะ ก็คือป้องกันไว้
ครับแล้วก็เอาเอาพยายามเอาฟางเอานี่แหละครับเอาลงช่วงหน้าหนาวเอาลงให้เขาอบอุ่น
อ๋อ ใส่ฟางลงไปหลายหลายขึ้น
เพราะอากาศมันเย็น ครับ
ครับ เขาจะได้อบอุ่น
ครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆอะบ่อผมเป็นหลายเป็นหลายบ่ออยู่เป็นหวัด
ครับ
ผมสังเกตเขาจามฟิตๆเลยซุมหนูเขาจะเป็นหวัด
ครับ ครับ
ครับ
เสียหายบ่ มีตายมีหยังบ่หรือว่าบ่
ถ้าเราถ้าเราแก้ก็คือเอาเอานี่แหละครับที่ผม
ครับ
บอกเมื่อกี้แล้วเอา
มียาทิฟฟี่
ครับยาทิฟฟี่หรือยาอิหยังที่ว่า
รักษาหวัด
พาราเป็นเป็นที่เป็นหวัดอะที่เป็นชนิดน้ำอะครับ
ครับ ครับ
เราก็หยดลงไป
ครับ
หยดลงไปผสม
เขาขายอยู่ร้าน
ร้านขายยาร้านร้านไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าหัวอาหารพวกเขาเลี้ยงไก่
อ๋อร้านยาไก่พวกหมู่นี้เนาะ
ไก่ชนไก่ ครับก็มีมีครับ
ครับ
มีมีหมด
อืม ยาแก้หวัดของหนูของสัตว์เรานี่ล่ะ
ครับ ของไก่ก็ใช้ได้คือกัน
ของไก่ก็ใช้ได้ ครับ
อันนี้ผมก็ใช้ของไก่อยู่
เป็นแบบใดครับ
นี่ผมใช้ตัวนี้อยู่
อ๋อ เออ ตัวนี้วิตามินไบโอบีสิบสองนี่เนาะ ไก่
ครับ
เราให้ตัวนี้ก็ได้
ครับ
ผสมไปในน้ำเป็นวิตามิน
ครับ เนี่ยแบบนี้ก็ง่าย
ครับอ๋อ ง่ายดีครับ ตรงนี้คือ อ่า ขี้แกลบนะครับ แกลบขี้หนู พอเพิ่นถ่ายออกมาเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ มัดเป็นกระสอบทำเป็นปุ๋ยหมักได้
นี่ผมเพิ่งย้ายมาจากอยุธยาต
ครับ
ตอนตอนแรกผมก็เลี้ยงอยู่อยู่อยุธยา
อ๋อ แต่ก่อนฟาร์มใหญ่เราอยู่อยุธยา
ครับที่
ครับ
น้ำมันน้ำก็ท่วม
น้ำท่วม
ครับฟาร์มหนูผมเสียหายหลายอยู่ผมก็เลยจำเป็นต้องย้ายมาไว้บ้าน
ครับ ก็เลยได้ย้ายมาอยู่พี้
ย้ายมาไว้ ครับ
โต โตหนูเนื้อ แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือว่าถ้าผู้อยากได้ก็ถ้า ก็ส่งได้ครับส่งปกติก็ส่งอยู่แล้วล่ะถ้าเพิ่นสิอยากได้อิหยังอะเพิ่นให้เพิ่นโทรมาคุยกันเดี๋ยวครับคุยกับว่าอยู่หม้องใดผมอยู่แถวใดจั่งซี้อะ
อ๋อ ครับ โทรมาคุยกันก่อนเนาะ ครับ ครับ เพื่อจะได้นัดส่งกันได้ ผู้อยากได้จำนวนหลายๆจั่งซี้อยากเอาไปเฮ็ดเป็นฟาร์ม
ครับ ครับ
เปิดฟาร์มใหญ่เลยจั่งซี้
ครับครับ
ครับ มาเรียนรู้นำก่อนเนาะ ผมว่ามาเบิ่งก่อนมาศึกษา
ครับผมมามามาเบิ่งกันมาศึกษาฟาร์มหรือว่ามาสิเฮ็ดมาแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ
มีหยังเดี๋ยวมาคุยกันอยู่ฟาร์มผมก็ได้หรือสิโทรเข้ามาก็ได้ครับถ้าอยู่ไกลหรือว่าจั่งใดก็โทรเข้าเบอร์
ครับ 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 ครับโทรมานัดก่อนเนาะ
ครับติดต่อได้เข้าทางเพจก็ได้ครับ
ทางเพจเนาะ
ทางมีเบอร์ลงให้
อ่า หนูพุก
หนู
ใหญ่ร้อยเอ็ดฟาร์มนี่เนาะ
ครับครับ
แล้วก็เบอร์โทรที่ผมจะขึ้นไว้ใต้ใต้จอใต้คลิปนี้
สามารถโทรมาคุยได้ครับมามา
โทรมาคุยมาสอบถามมาเรียนรู้ได้เออว่าสงสัยตรงไหน
มาสอบถามได้ครับ เออหรือว่าสิมาเบิ่งฟาร์มผมระบบน้ำระบบต่อจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวผมสิแนะนำให้ก็ได้ครับ
ครับ อยากมาเบิ่ง ครับ แนะนำให้เพราะว่าผู้ลุงต๋อมผู้มาทายนี่ก็บ่ได้ฮู้เด้ว่าอันผู้ลางคนก็สิถามมาว่าอันเฮ็ดจังใดลุงต๋อมบ่ฮู้ลุงต๋อมก็มาถามให้เนาะ
ครับ
ครับพี่มงคลเพิ่นก็สิแนะนำได้หรือว่าเข้าไปในเพจเนาะไปสอบถามในเพจเอา
ครับครับ ครับ
ครับเดี๋ยวผมจังสิถ่ายภาพแทรกไปให้อันหมู่
อืม
เพื่อนๆที่สนใจให้เพิ่นเบิ่ง
ครับผม
ครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่เพิ่นถามมาแล้วผมบ่รู้ผมก็สิมาถามพี่มงคลอีกเทื่อนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับมื้อนี้ลาไปครับพี่มงคลขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ